มื้อนี้ 5 ธันวาคม เป็นวันพ่อ ท่านทั้งหลายเก็บดอกไม้ธูปเทียนขันห้าไปสมมาผู้เป็นบิดามารดา เฮ็ดเบิงทำเบิง เฮ็ดได้บ่ผู้เป็นพ่อนี่ น้อมจิตน้อมใจสมมาคารวะเพิ่นบัดนี้ บอกฮักเพิ่นสันตัว วันพ่อนั่น เสื้อผ้านั่นซื้อให้เพิ่นจักเทื่อบ่ ซื้อให้แม่จักเทื่อบ่ เสื้อมันเก่าแล้วก็เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่แหน่ ลูกเต้านั่น กางเกงนี่มันเก่าก็เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่แหน่ น้ำอบน้ำหอมไปสรงมือสรงตีน ผู้เป็นบิดามารดาเด้อ ลูกเต้าทั้งหลาย ผู้ใดเฮ็ดได้ ผู้ใดทำได้นี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผู้มีความเจริญ เพิ่นตรัสเป็นคาถาภาษาบาลีว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคลมุตตมัง บุคคลใดอุปัฏฐากบิดามารดา บุคคลนั้นเป็นผู้เจริญ บอกเบิ่งบัดเนี่ย บอกฮักพ่อเบิ่ง กราบเบิ่ง กราบตีนพ่อกราบตีนแม่เบิ่ง นะ กราบลงไปงามๆ น้ำอบน้ำหอมสรงมือสรงตีนเพิ่น เฮ็ดเบิ่งทำเบิ่ง ลูกเต้าผู้ใดเฮ็ดได้ ผู้นั้นเป็นผู้เจริญนะ มีครอบครัวก็มีความสุข เพราะว่าหยัง ฟังคำพ่อฟังคำแม่ บ่ดื้อบ่เถียงพ่อเถียงแม่ หมู่เธอเฮ็ดแล้ว หมู่เธอทำแล้ว เธอจะเจริญเอง มีผัวเธอก็สิได้ผัวดี มีเมียเธอก็สิได้เมียดี มีลูกมีเต้าก็สิได้ลูกเต้าที่ดี คันเธอเฮ็ดดีทำดีแล้ว ผลดีย่อมส่งสนองแก่เธอเอง ขอเจริญพร